วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะเลี้ยงภัตตาหารเพลพระนะครับ งานศพของคุณพ่อเบื้อง บุญโก่งนะครับ หลังจากพระเพลเสร็จก็จะเคลื่อนพระสรีระสังขาร ร่างอันไร้วิญญาณไปที่
បាទ ក៏ ព្រះតេជ ព្រះគុណ លោកឪក៏ว่า បង្សុកូលសិនក៏ថ្វាយ ភត្តហៈ
เมรุฌาปนกิจของวัดวาอาราม ตอนนี้ เจ้าภาพ กำลังเตรียม
ភេនទៅ ឲ្យគាត់អុយ
สำรับภัตตาหาร
ช่วงนี้បាទ ตัวแทน เอาออยตะเวท บาทเนี่ย អ្នកកូន ឲ្យពូឲ្យទីនឲ្យកូនចៅ
បាទ เจ้าภาพបានអុជធូបទៀនบูชาพระรัตนตรัย លើកដៃប្រណម្យទាំងអស់រាល់គ្នាបាទ បាទ ក្រាបព្រះព្រមគ្នាបាទ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมគ្នាបាទ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลัง วิโสทะเย
สาธุพระมาจาโล ธิปติ สหัมปติ กตอัญชลี อันทิวรัง อายาจถา สันติทัสสตาปรชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชา